ส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดสงกรานต์หลังแมทกดอันฟอล ทำเอาเหล่าขาเผือกทั้งหลายแตกฮือหูผึ่งกันเลยทีเดียว เมื่อนางเอกสุดมั่นแมท ภีรนีย์ อันฟอลโล่ไอจีของหวานใจหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์จนหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า หรืองานนี้จะเลิกกัน แต่สุดท้ายก็คดีพลิกเมื่อสาวแมทออกมาบอกว่ามือลั่น ก่อนจะพบว่าแมทกลับไป follow ไอจีของพี่สงกรานต์ใหม่แล้วจ้า แต่เรื่องนี้ดูท่าจะไม่จบ เมื่อนักข่าวฝีปากแซ่บเต๋าทีวีพูได้ออกมาบอกว่า นี่คือสัญญาณบางอย่างที่สื่อว่าไม่ค่อยดีแล้ว ข่าววงในเมาว่าอาจจะเกิดการงอนกันขึ้น ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เป็นคนสวยคนหล่อทั้งคู่ โดยแหล่งข่าวรายงานว่ายังติดเที่ยวกันอยู่ ฝ่ายชายนั้นเบื่อเบื่อเซ็งๆก็มีออกไปเที่ยวบ้าง ส่วนฝ่ายหญิงไม่อยากเที่ยว ก็เลยมีจับได้ว่าไปเที่ยวอีกทำไมนู่นนี่นั่น เธอเป็นแฟนฉันแล้วไม่น่าจะออกไปเที่ยวนะ ไหนสัญญากับฉันว่าจะเป็นคนไม่เที่ยวแล้ว ล่าสุด หนุ่มสงกรานต์ก็ได้มีการเคลื่อนไหวหลังถูกพูดถึงเป็นประเด็นมาหลายวัน โดยเจ้าตัวโพสต์คลิปขณะไปฟิตกล้ามออกกำลังกายกับน้องสาวที่ฟิตเนสแห่งหนึ่ง พร้อมระบุว่าเล่นหลังกับน้องสาว @KevinTeach สักวันหนึ่งเราจะบินครับ เรียกได้ว่าไม่สนไม่แคร์ดราม่าใดๆ พอจะฟิตกล้ามจ้า